สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นั้นนะคะ ดาวพระอังคารค่ะ จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะของท่านได้ตำแหน่งมหาอุจนะคะ จะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ หก เมษายน ปี หกห้า นี้นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ในภพปุตตะของท่านนะคะ มีดวงดาวโคจรอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ดวงนะคะ และดาวที่เป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดก็คือดาวพระอังคารดวงนี้ค่ะ โคจรเข้ามาได้ตำแหน่งมหาอุจนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ แล้วก็อยู่ไปเลยนะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ หก เมษายนค่ะ ดาวดวงนี้นะคะ ก็จะหมายถึงนะคะภพสหัชชะและอีกภพหนึ่งก็คือภพมรณะ ก็แสดงว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะมีนะคะคนที่มีอายุน้อยนะคะ กว่าท่านนะคะเข้ามาหามากมายก่ายกองเลยนะคะ หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือดาวพระอังคารดวงนี้ซึ่งหมายถึงนะคะ เพื่อนฝูงคนรอบข้างนะคะ ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือมาจากต่างอำเภอ หรือคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็อาจจะเป็นแม่ไม้แม่ล้างแม่ติดก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ในเมื่อดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ ได้ตำแหน่งมหาอุจก็แสดงว่าคนที่เข้ามานะคะ ที่มีลักษณะเช่นนี้นะคะ เขาก็จะเป็นคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี หรือเขาอาจจะมีตำแหน่งการงานที่ดีก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สอง มีนาคมนั้นนะคะ ในภพปุตตะนี้จะมีดาวทั้งหมด สี่ ดวงค่ะ และก็ตรงจุดนี้ค่ะที่เราจะต้องมาพิจารณาอีกก็คือดาวพระพุธดวงนี้นะคะ ดาวพระพุธดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงนะคะ ตัวตนของท่าน และก็รวมไปถึงการงานของท่านด้วย ก็แสดงว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ อาจจะมีปากมีเสียงนะคะ มีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่อายุน้อยกว่าท่านนะคะ ที่มีตำแหน่งการงานที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เวลาจะพูดอะไรนะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าผลีผลาม อย่าพูดอะไรออกไปโดยไม่ยั้งคิดเด็ดขาดนะคะ เพราะมีเกณฑ์นะคะ อาจจะมีปากมีเสียงกัน หรือจะทะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นไปได้นะคะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สอง มีนาคมอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็ยังมีดาวพระศุกร์ดวงนี้ค่ะ อยู่ในภพปุตตะของท่านด้วย ก็แสดงว่านะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่ว่าเรื่องการเงินของท่านนะคะ ก็ถือว่านะคะ ไปได้เด่นไปได้ดีนะคะ อยู่ในภพปุตตะและก็ได้ตำแหน่งนะคะ เทวีโชคก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ จะมีปัญหาก็เพียงแต่ในที่ทำงานของท่านนะคะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะมี ความคิดที่ขัดแย้งกับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรืออาจจะรุนแรงถึงขั้น เป็นปากเป็นเสียงกันก็ขอให้ท่านใจเย็นๆค่ะทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะเพราะหลังจากวันที่สองมีนาคมแล้วนะคะดาวพระพุธดวงนี้แล้วก็ดาวพระศุกร์ค่ะก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริของท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอให้ใจเย็นๆค่ะทุกอย่างขอให้มีสติแล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมีสติทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ และเราก็มาดูอีกจุดหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากๆก็คือตรงจุดนี้ค่ะดาวพระราหูนะคะในวันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้านี้นะคะเขามาจากเรือนอริแต่จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะและก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคเป็นจุดส่งเสริมในทางด้านดีนะคะอริก็คือปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับท่านนะคะก็จะจบสิ้นไปนะคะภายในปีครึ่งนี้นะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงนำเอาลัคนาราศีกันย์ค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะเพราะการพยากรณ์ไม่ได้เอาดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งมาพยากรณ์ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะมีชีวิตการงานที่เด่นดีนะคะและถ้าท่านนะคะสามารถแก้ปัญหาในช่วงของวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สองมีนาคมได้นั้นนะคะทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาแล้วนะคะทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ